Blah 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 blah.
ตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้กำลัง test
Okay.
ไมค์ test อุปกรณ์กันอยู่ครับ
<laughs> Show my stuff and say
ตื่นเต้นไหมเบฟ
one of my best best projects.
ตื่นเต้นมากเลย
I really love. Um,
ไหนโชว์รูปหน่อย เดี๋ยวไปใส่ในสไลด์ได้เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่
เก่งมาก ทำดี
ตื่นเต้นมาก
ทำดีมาก
ไม่รู้ว่าพูดแล้วคนเข้าใจหรือเปล่า แล้วเขาก็เข้ามาชมกันนะ ซึ่งไม่รู้เขาชมเป็นมารยาทหรือเปล่า แต่ก็รู้สึกดีมากแหละ ที่ทุกคนเข้าใจสิ่งที่ป่านสื่อสารนะเนาะ ว่าเราเอ่อ positive art เป็นยังไง แล้วเรา work plan เป็นยังไง เรา work เออบางคนก็เขาเข้ามา feedback ว่าเอ่อตารางงานอะไรเงี้ยมันเป็นประโยชน์มาก บางคนก็เออทำสามมิติทำยังไงเอ่อเจอปัญหาอย่างนี้ต้องแก้ยังไงอะไรเงี้ย อ่ะข้อดีนะป่านฟังเข้าใจ <laughs> ไม่ต้องให้นัตตี้แปล ตอนแรกกะว่า เฮ้ย ถ้าเขาถามมาแล้วป่านฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวจะตะโกนบอกนัตตี้ให้ช่วยแปล <laughs> แต่ก็โอเคครับ อ่ะ มาสรุปให้ฟังอีกทีครับ ตอนที่จบงานเนี่ยรู้สึกสติสตังยังไม่ค่อยฟื้นตัวนะ คือตอนพูดเสร็จป่านยังรู้สึกสั่นๆอยู่เลยอ่ะ มันตื่นเต้นเว้ย จริงๆยอมรับเลยตื่นเต้นมาก แต่ว่าความกังวลอ่ะ มันไม่กังวล ก็เรียกว่ามันไม่ได้กลัวแหละ แต่มันก็ตื่นเต้นบอกไม่ถูกอ่ะ คงเป็นเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ คือการพูดในที่สาธาสาธารณะไม่ใช่ไม่เคยนะ การที่คนเยอะๆพูดก็ไม่ใช่ไม่เคย แต่ยอมรับว่าการพูดที่สาธารณะมันไม่ใช่ safe zone ของป่าน แล้วมันก็ตื่นเต้นทุกครั้ง และโดยเฉพาะการพูดครั้งนี้ครับ มันเป็นการพูดแบบในภาษาที่เราไม่ถนัด แล้วก็พูดกับเจ้าของภาษา ซึ่งเราต้องรอคำถามด้วยในช่วงท้าย ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจะเจอคำถามอะไร ก็จะเป็นกังวลนิดหน่อยว่าจะตอบได้ไหม เขาจะถามคำถามอะไร แล้วตอบไปแล้วเขาจะเข้าใจเปล่า คือหลักๆป่านก็พูดเรื่องประวัติตัวเองแหละครับ นิดหน่อยว่าเอิ่มเคยทำอะไรมา เริ่มแกะไม้ได้ยังไง เริ่มตอนไหน แล้วก็อุปสรรคในการเริ่ม เแล้วก็ย้ายมาอเมริกาตอนไหน แล้วเริ่มทำตอนที่อยู่อเมริกาเริ่มทำยังไง ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วก็ business ทำยังไง ทำได้มากแค่ไหน แล้วก็ที่เน้นก็คือเรื่องของไอเดีย sketch แล้วก็ working process ที่เป็นตารางงาน นาฬิกาชีวิตประจำวัน แล้วก็จบด้วยงานอื่นๆ เช่น painting แล้วก็โปรยโรยหน้าด้วยพวก quote คำคมต่างๆ จากอับราฮัมลินคอล์นบ้าง จากไมเคิลแองเจโลบ้าง แล้วก็ปิดท้ายด้วยด้วยคำคมของป่านเองมั้งที่เกี่ยวกับเรื่อง simple doesn't mean easy คือการทำอะไรที่เรียบง่ายไม่ได้แปลว่ามักง่ายหรือง่ายๆอะไรเงี้ย แล้วก็อธิบายให้เหมือน courage คนสร้างกำลังใจให้คนนะครับว่าถ้าคุณมั่นใจในสิ่งที่คุณสื่อสารแล้วเรื่องที่คุณสื่อสารมันง่าย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไอศิลปะที่ยาก หรือว่าศิลปะที่ต้องมี storytelling เยอะๆ มันก็ดีในแบบของมัน การสื่อสารทุกอย่างมันดีหมด อยู่ที่ว่าเราจะสื่อสารให้ใคร เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะต้องการความซับซ้อนเสมอไป บางคนก็แค่ต้องการอะไรง่าย ๆ อยู่ที่ว่าเราจะหาเขาเจอไหม แล้วเขาจะหาเราเจอไหม อะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้กำลังใจแล้วก็เพราะคนส่วนมากที่มาฟังอ่ะก็เป็นคนศิลปะป่านก็พยายามจะพูดให้พวกเขาได้ประโยชน์ หลายคนเป็นนักเรียนศิลปะด้วย แล้วก็มาดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันที่โพเดียมป่าน ก็จะมีสคริปต์เป็นแผ่นๆไว้อย่างนี้เลย ก็จะเป็นไปตามสไลด์อะนะ คือป่านจะถนัดอะไรแบบนี้ คือป่านจะถนัดอะไรที่เป็นภาพรวมๆอ่ะ ถ้าเอาทั้งหมดอ่ะมาเขียนในแผ่นเดียวเลยอ่ะ มันก็จริงๆมันทำได้นะ มันก็สะดวกกว่า แต่ป่านจะแยกไปเลยว่าแผ่นสองแผ่นนี้เป็นของ part นี้สองแผ่นต่อมาเป็น part ไหนก็จะมีตัวเลขกำกับเอาไว้อะอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแล้วก็อ่านตามบ้าง หรือว่าบางอันก็จะขีดเส้นเอาไว้ว่าเออตรงนี้เป็น bullet point แล้วก็อันไหนสำคัญก็จะมีอีกสีหนึ่งคือป่านเป็นมนุษย์ที่เป็น visual ครับ เห็นแล้วก็จะสามารถ react กับมันได้ พัฒนากับมันได้ หรือว่าสื่อสารกับมันได้ใช่ไหมอ่าอย่างเช่นถ้าถ้าจะแบบว่าเนี่ยเปลี่ยนสไลด์ก็จะเป็นสีเขียวว่าต้องเปลี่ยนรูปไหนอะไรยังไง คือ manual มากๆเลย แต่ว่าเออมันเป็นวิถีของเรา แล้วก็ต้องขอบคุณนัตตี้มากๆ ที่เขาช่วยเตรียมให้ป่านช่วยเกลาคำโน่นนี่นั่น แล้วก็ซ้อมพูดให้นางฟัง ก็ตะกุกตะกักมากๆครับ พูดตามตรง แต่นัตตี้เขาก็น่ารักว่าโอ้ตอนขึ้นเวทีทำได้ดีกว่าที่ซ้อมนะ ซึ่ง จริงๆอ่ะป่านก็รู้ตัวนะว่า ป่านเป็นคนที่ถ้าเตรียมพร้อมมากๆอ่ะ จะกังวลแล้วก็ จะจะเป็นแบบคล้ายๆสิง สิงสนามซ้อมอ่ะ เอ้ยคือเป็นหมูสนามซ้อมอ่ะคือสนามซ้อมจะทำได้ไม่ดีเว้ยแต่ถ้า ป่านจะรู้สึกเสมอว่าถ้าได้ลงมือจริงๆอ่ะหรือว่าขึ้นไปบนเวทีอ่ะป่านจะรู้สึกว่าป่านทำได้ และ เหตุการณ์ที่น่าประหลาดอันนึงคือเมื่อวานอ่ะ ป่านบอกใช่ป่ะว่าเฮ้ยป่านคงไม่ได้เล่นมุกตลกอ่ะเพราะป่านไม่ใช่คนตลกแต่ วันนี้ป่านทำให้คนขำได้เออ ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบ sense of humor คือเราไม่ได้ตั้งใจเล่นมุกอ่ะมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงที่มันน่าตลกอะครับเช่นป่านมีอันนึงบอกว่าเอ่อเนี่ยป่านแกะไม้อยู่ที่ประเทศไทยนะตอนเริ่มสองพันสิบเก้าแล้วก็โอ้โหเลือดออกมีดบาดแบบอุปสรรคเยอะมากใช่ไหม แล้วหนึ่งปีให้หลังอะถึงค่อยมารู้ว่ามันมีถุงมือกันบาดทุกคนก็ขำกันใหญ่เลยใช่ไหม แล้วระหว่างพูดอะ บอกตามตรงว่าคำศัพท์ในหัวมันก็ยังเท่าเดิมครับถึงแม้จะซ้อมมาแล้วนะป่านเลือกที่จะแบบ แทบจะไม่อ่านมาเลยมีบางคำที่แบบเราดูมาจากอินเทอร์เน็ตไงแต่ยังไงก็ดีอ่ะมันไม่ใช่คำที่เราพูดเป็นประจำอ่ะใช่ไหม เอ่อป่านก็เลยเลือกที่จะไม่ใช้มันและใช้คำปกติที่ป่านเข้าใจอ่ะ เอ่อ เราก็สื่อสารมันออกไป สิ่งสิ่งที่ป่านพยายามทำบนเวทีนะครับคือ มองผู้คน แล้วก็เหมือนแบบให้ให้ให้รู้ว่าป่านตั้งใจจริงๆอ่ะใช่ไหมว่ากำลังสื่อสารนะแล้วแล้วป่านเชื่อว่าทุกคนเขารู้แหละว่าป่านอ่ะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งอ่ะคือดูออกอ่ะแต่ว่าเราก็พยายามพูดงูงูปลาปลาของเราอ่ะจริงใจแล้วก็มองหน้าแล้วก็สื่อสาร พอ พูดเสร็จใช่ไหมก็มีคนเดินเข้ามาคุยกับป่านเยอะมากเลยนะบางคนก็เข้ามาขอลายเซ็นบางคนก็คือรู้จักอยู่แล้วบางคนเคยสะสมงานบางคนไม่รู้จักเลย แต่เสียงเสียงกว่าครึ่งนะเขาก็บอกว่าเขาได้ inspire เยอะมากเขาแบบว่า อยากไปเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่างบางคนเคยทำแล้วเลิกทำบางคนทำเป็น digital art อยู่ก็อยากกลับมาทำ physical art บ้างใช่ไหมบางคนเป็น art teacher เขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยเขาอยากจะเอาเรื่องนี้ไปสอนเด็กๆใช่ไหมมีคนหนึ่งที่ กำลังจะกลับไปที่บ้านเกิดเขาบอกเฮ้ย พอเห็นป่านทำเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรได้แน่ๆเลยอารมณ์เขาจะที่ป่านจับใจความแน่ๆเหมือนว่าที่ที่บ้านเกิดเขาไม่ได้มี opportunity เยอะไม่ได้มีโอกาสมากเท่ากับ New York อะไรแล้วมันตื้นตันมากนะในในฐานะศิลปินคนหนึ่งอ่ะที่มาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีคนรู้จักเราทุกคนเขาก็ enjoy กับเรื่องที่เราพูดอาป่านยอมรับว่าเขาเป็น กลุ่มคนนิสัยดี แต่ว่าดูจากสายตาเขารู้สึก appreciate มันจริงๆ ป่านก็เดินออกมานอกโรงละครนะ ออกมาเดินตรงถนนน่ะ แล้วก็บังเอิญบางคนที่เขาฟังอยู่เขาก็ออกมาเดินแถวถนนด้วยไงแบบไกลจากโรงละครนึงเขาก็เขาก็ทักป่านเลยแบบเฮ้ยคุณพูดดีมากเลย นู่นนี่นั่นนู่นนั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยสองสามคนเลยนะ เพราะว่าทุกคนก็เหมือนออกมากินกาแฟข้างนอกใช่ป่ะ มันก็อยู่บริเวณนั้นนะ แล้ว เออเอาจริงไหมป่านยอมรับตามตรงนะ ว่าตัวมันฟูมากเลยอะ อาใจมันฟู คือป่านเคยมีประสบการณ์เรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงอะ คล้ายๆกับว่าตอนนั้นได้รับความนิยม แล้วก็เลยกลายเป็นแบบเฮ้ยเราดังแล้วเราเอิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็รู้สึกแบบ ตัวเองเจ๋ง เนี่ยพอพอมาถึงวันนี้มันได้รับประสบการณ์คล้ายๆกันเว้ยนึกออกป่ะเราเดินออกมานอกถนนที่ New York อะแล้วมีคนแบบมาทักเรามีคนชอบเราอะไรเงี้ยใจนึงอะมัน มันนึกถึงเรื่องนั้นเลยเว้ย แต่วันนี้ป่านโตขึ้นสิ่งที่คิดอะคือเฮ้ยมันเป็นแค่เรื่องของวันนี้มันเป็นแค่เรื่องของตอนนี้ มันเป็นแค่เรื่องของงานนี้ และเขาก็ชื่นชมเราในวันนี้พรุ่งนี้มันก็เป็นอีกเรื่องนึงแล้วพรุ่งนี้เขาก็เจอคนอื่น แล้วเราก็เป็น อีกคนหนึ่งเราก็ไม่ได้เจอเขาแน่นอนมันไม่ใช่การ ลืมเลือนไปว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราไม่ต้องสนใจคำชมหรือเปล่าไม่ ป่านยังรู้สึกว่าโอเคเราก็ดีใจ แล้วก็รู้สึกดีไปตามโอกาสแต่เราก็วางไว้นะเราพรุ่งนี้ก็อย่าไปสนใจมันแล้วพรุ่งนี้เราก็ทำเรื่องของเราต่อ เช่นกันนะป่านว่าการฝึกให้ตัวเองยินดีตามเวลาและโอกาสอะ เวลาเราเจอเรื่องร้ายๆอะเราก็เราก็ควรจะเศร้าอะนึกออกป่ะแต่เราก็เศร้าไปตามเหตุการณ์เศร้าไปตามเวลาเศร้าไปตอนปัจจุบันของมันอะพรุ่งนี้ก็เออเรื่องของพรุ่งนี้แล้วอะใช่ไหมครับ ถ้าเรื่องมันหนักหน่อยอะก็เศร้าหลายวันหน่อยให้มันเสร็จใช่ไหมแล้วก็ไปต่อ ไม่เช่นนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะป่านเคยมีประสบการณ์เช่นกันที่โอเคไม่ได้ลืมความสำเร็จของตัวเองในอดีตอ่ะเอ้ยฉันหวนนึกถึงเรื่องราวที่ตอนมีคนชมฉันเยอะๆเคยมีนะ แล้ว พอวันหนึ่งไม่ได้รับคำชมเหมือนที่เคยได้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปไหนวะเราโหยหารส หอมหวานในอดีตที่เคยได้เฮ้ยไม่ได้ว่ะ เริ่มแซดแล้วเริ่มเซ็งเริ่มแบบฉันทำอะไรผิดอะไรเงี้ยใช่ป่ะกลายเป็นเรื่อง แบบยึดติดอีกเรื่องไม่ดีอีก เช่นกันการที่มีเรื่องเศร้าแล้วที่เราแบบว่าหวนนึกถึงมันทีไรก็เจ็บปวดทุกครั้งไม่ลืมไม่ลืมมันก็กรณีคล้ายๆกัน อืมพอพอโตขึ้นมา คำว่าอยู่กับปัจจุบันเนี่ยมันใช้ได้ผลดีมากๆเลยนะครับ สนุกมากเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยขอบคุณพิกโตพัทมากครับและขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยบาย